ก็ยังไม่เข้าใจค่ะ ห้าจี กับ ห้าจี ค่ะ
กับประกาศข่าวทุกทุกเจ้าครับให้ได้ยินหานังเทื่อผมกับหูบ่ดีได้ยินเนี่ยบ่ได้ยินเนี่ย ฟังกับบ่รู้เรื่องมีนังเทื่อได้ถามเรา
หรือมีข่าวทางทางราชการก็จะแจ้งไปทางไลน์ให้ทราบครับ
แนวทาง ที่ชัดเจนว่าทางจังหวัดกำหนดตัวนี้สอง อยากให้สนับสนุน สร้างขวัญกำลังใจแก่คนทำงานให้เป็น บุคคลดีเด่น ด้านการสื่อสารมีเกียรติบัตรคนต้นแบบในชุมชนในด้านต่างๆอยากให้มันเกิดความยั่งยืนมีการทำทะเบียน บุคคลต้นแบบ
ถ้าหากว่าประชาชนในหมู่บ้านเข้าถึงสื่อสุขภาพได้ partnership มีส่วนร่วมในการที่จะ สร้างสื่อ สุขภาพให้เหมาะสม
การเข้าถึงเข้าใจแล้วก็พัฒนาสู่อนาคตนะครับการการเข้าถึงก็คือการเข้าถึงสื่อต่างๆนะครับในในหลายๆรูปแบบ
อยากให้ทุกคนมีใจร่วมกัน ทำในสิ่งที่คาดว่าตัวเองทำได้ดีที่สุด และ ส่วนราชการก็ต้องหาสื่อหลายๆประเภทให้ประชาชน มีทางเลือก
ชุมชนนะครับก็มีการวางแผนนะครับวางแผน
เข้าถึงสื่อสุขภาพที่ดีเนาะค่ะ จะทำให้หมู่บ้านของเฮาเข้าถึง หมู่บ้านหาจีที่ดีได้ค่ะ
ต้องมีฟันดีค่ะต้องแปรงฟันแบบสองสองสองค่ะ
เป็นนโยบายหลักของจังหวัดไปเลยคือให้ทุกให้ทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่น ศึกษานะคะก็คือเป็นทุกหน่วยงาน เข้ามาผนวกแล้วก็บูรณาการร่วมกัน
นาทุ่งไทรจกเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะครับระเบิดจากข้างใน นะครับพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านของทุ่งไทรจกเราที่จะเป็นหมู่บ้าน ห้าจี
ทุกภาคส่วนค่ะทุกเครือข่ายค่ะ ทั้งผู้ใหญ่บ้านอบตอสมและชาวบ้านค่ะ
ตัวสำคัญก็อสมเนี่ยค่ะเป็นผู้ขับเคลื่อน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามันจะสำเร็จก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายผู้นำชุมชน
นะครับเหมือนเรากระจายออกไปในทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ยุทธศาสตร์เน้นของเรานะครับที่จะขับเคลื่อนให้เห็นว่าการที่จะให้ประชาชนสุขภาพดี แปดสิบห้า ปีนี้ก็คงจะไม่ไม่ไกลเกินเอื้อมเนาะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาวบ้าน จะรับรู้จากหอกระจายข่าวเป็นหลัก
ทางโทรศัพท์แล้วก็ใส่ทาง หนังสือนะครับเพราะว่า จะมีหนังสือแล้วก็ทางแอป ทางทางไลน์นี่แหละครับ ทางไลน์ทางโทรศัพท์เนี่ยครับ
ยิน คุณยายมากระบอกฟังโอสมอมากระเบากัน
ในไลน์นี่แหละค่ะในเฟซในไลน์ค่ะ
เสียงตามสายแน่ค่ะ คุณหมอนำค่ะ
ท้องถิ่นมีมีมีทรัพยากรอยู่แล้ว แต่ทำยังไงเราจะไปสื่อสารให้ท้องถิ่นได้เข้าใจว่า เราจะเอาเงินของท้องถิ่นเงินของประชาชนนี่แหละมาทำเพื่อประชาชน หรือถ้าระดับครับก็เอ๊ะทำยังไงที่จะให้ทุกคนมาเข้าใจว่า เรามาลองสักตั้งหนึ่งไหมสักปีหนึ่งไหมเอามาจอยกันให้ไม่ได้จริงๆ ห้าจี นี่แหละ
ทุกหมู่บ้านไอ้ทุกตำบลนะครับตำบลละหนึ่งหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เราเรามีการคัดคัดเลือก เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนตำบลไปเรื่อยเพื่อจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาให้เป็นหมู่บ้าน ห้าจี
ออกมาได้เป็นรูปธรรม เห็น เห็นผลงานเห็นผลสำเร็จแล้วก็สามารถสรุปผล ความสำเร็จของ การดำเนินงานหมู่บ้าน ห้าจี ได้ อย่างชัดเจนมากขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ
ถ้าผลลัพธ์ของหมู่บ้าน ห้าจี ที่เคยเคยได้รับฟังจังหวัดตั้งแต่ท่านนายแพทย์อะไรที่จะ เอาเรื่องนี้เป็นจุดเน้นตั้งแต่ปีงบประมาณที่แล้วเนาะเป็นเป็นเรื่องที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับท่านสาธารณสุขอำเภอเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำเรื่องนี้ที่จะ ที่จะสามารถสานต่อร้อยเรียงเรื่องราวเรื่องนี้ได้ทั้งระดับตำบลระดับอำเภอเนี่ยค่ะคิดว่ายังเป็นโจทย์ที่ยากอยู่
ก็จะประชาสัมพันธ์นะครับใน ทางออนไลน์พร้อมนะครับทาง ทางไลน์เนาะของหมู่บ้านนะครับแล้วก็ จะประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวนะครับแล้วก็ทางอสมนะครับเพิ่นก็ ออกเดินรณรงค์พร้อมนะครับ
คือผู้ใหญ่บ้านเว้าหั่นล่ะมันมันก็ส่วนมากมันก็สื่อมาจากตรงนั้นล่ะ จากรพสต ทางอสมเขาก็กระจายข่าวออกไปหาประชาชนหา กลุ่มไอ้ครอบครัวรับผิดชอบของเขาเคยเข้าไปเบิ่งแน่อยู่ สวทบึงกาฬหยังผมก็เคยเข้าไปเบิ่งอยู่ในนี่แน่อยู่ดอก
ไล่ของอัน หมู่บ้านล่ะค่ะแล้วก็ของรพสตแล้วก็
ทางไลน์อสม ของตำบลแน่ก็
ให้ไปบอกต่อคืออสมลงพื้นที่จังซี่ครับคือคำแนะนำแต่ส่วนมากหัน เพิ่นก็ บ่ค่อยได้ไป ไสมาไสจังซี่นะเพิ่นก็อยู่ธรรมดาก็บอกแน่เพิ่นก็ บางเทื่อก็รับรู้บางเทื่อก็บ่ค่อยสนใจนะครับ
ไปครอบครัวที่ผมรับผิดชอบนี่เขาให้ความร่วมมือแทบทุกครัวเรือนนะ บ่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้ามีปัญหาก็คือว่าอย่างผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้านะว่าผู้เฒ่าเพิ่น บ่เข้าใจจังซี่แรกๆบ่เข้าใจจังซี่คันเฮาอธิบายให้เพิ่นเข้าใจมันเป็นจังซั่นจังซี่แล้วก็สื่อสารกับเขาเรียบร้อยแล้วก็เขาก็โอเคนะ
โดยแนะนำเพิ่นก็มาเฮ็ดตรวจหมดทุกคนค่ะ คันผู้ใดบ่ไปก็ขี่รถไปรับมาฮอดมาหาคุณหมอเลยจ้ะ
ก็ประกาศดูๆไทบ้านเขาเจ้าก็สินี่เองเขาเจ้าก็สิมีความรู้
จี หกบวกสอง ห้า จี อะไรพัดอะไรต่างๆนี่ก็ใช้ยุทธศาสตร์เดิมแต่เรายังไม่ได้ นั่งทำยุทธศาสตร์ร่วมกับอำเภอ
งาน ห้าจี นี่มันมันก็มีคุณภาพดีแต่ว่ามันเป็นงานที่รวมทุกงานมาเป็นงานเดียว อ่าอาจจะมอนิเตอร์งานยากหน่อยเพราะมันเป็นงานทุกงานที่รวม
อืม
ที่รวมมาและสรุปแล้วคนที่เป็นตัวหลักคือใคร
อืมฮึ
อ่ะอันนี้อันนี้นี่คือสำคัญก็เลยก็เลย
อืม
มองว่าจริงๆมันมีผู้รับผิดชอบงานทุกงานแล้ว แล้วมาเป็น ห้าจี
อืม
นี่หนึ่งคนที่รับผิดชอบ ก็ขอข้อมูลจากคนโน้นคนนี้นั้นแล้วเวลาเวลาประชุม
อืม
คนที่รับผิดชอบงานไปแต่ว่าคนที่ทำงาน
เออไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปค่ะพี่มันก็เลยมีความรู้สึกว่า
เออ
พอพอมาถ่ายทอดกันนี่ก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่เนื่องจากว่าเอ้า ผู้รับผิดชอบงาน ห้าจี ไปแต่ว่าพอมาถ่ายทอดอีกทีนี่มันมันไม่ได้เต็มที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็ก็แล้วแต่งานบางงาน อ่าอย่างเช่น อ่าพวกงานรูทีนของเราก็ก็ได้ทำอยู่แล้วเนาะทำอยู่แล้วแต่มันก็ เบียดกันเบียดกันมาก แล้วก็สื่อสื่อแล้วก็ทำหลายสื่อแล้วก็จะเรียนรู้กับจังหวัดด้วยว่าทางทางอำเภออื่นนี่ มี สื่อให้เข้าถึงสื่อยังไงบ้างเกี่ยวกับ เมื่อเมื่อรวมกับแผนยุทธศาสตร์ของเรา
เด็กๆวัยรุ่นชาวบ้านเริ่ม ดู YouTube ครับ อยากผ่านโซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้นครับ
ก็มีทาง หอกระจายข่าวผู้นำแน่นะครับที่ได้รับข้อมูลจากทางอำเภอ แล้วก็มาชี้แจงให้กับชุมชนเฮา แล้วก็มีข่าวสารทางที่ดูจากทางทีวี นะครับที่เฮาเคยดูประจำนั่นแหละนะครับ
เออกระซ่องข่าวเนี่ยมือข่าวเนี่ยจ้ะข่าวเช้าแล้วก็ข่าวตอนเที่ยงเนาะจ้ะตอนบ่าย
การตลาดค่ะไปตลาดก็มีเพิ่นมาประชาสัมพันธ์คือทางเทศบาล ที่อยู่ศรีวิไลนะคะตลาดศรีวิไลเพิ่นก็มาแนะนำ ก็ เบิ่งในทีวีแน่
โทรทัศน์ บ่ว่า เปิดยามใดก็เป็นเฮ็ดยามนั้นล่ะเว้า
เฮาก็ ต้องช่วยเหลือกันในชุมชนแน่แหล้ว
ถ้าผู้นำบ่เอาเป็นแบบอย่างชุมชนก็เดินบ่ได้นะครับ
อยากให้หัวหน้าน่ะทำรายละเอียด ให้ละเอียดและถึงจะจะประชุมแล้วก็วางแผน
เออผู้พยาบาลพาเฮ็ดก็เฮ็ดหมดทุกอย่างแหละค่ะ ค่ะ
จะไม่ยั่งยืน นะครับก็เลยอยากสะท้อน อาจารย์ว่าน่าจะมี หน่วยงานอื่นเข้ามาร่วม
อาจจะเป็นข้อได้เปรียบของตำบลคำแก้วก็คือเราจะมีโครงการ Home Visit Home Visit คือเราจะดึงทางนายก นายกผู้นำชุมชน เราจะเยี่ยมบ้านคืออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
ให้ความรู้ทั้งสองฝ่ายอย่างนายกก็อาจจะเป็น ในเรื่องของการสร้างความเข้าใจและหาตลาดรองรับให้เขาแต่ว่าในเรื่องของสาธารณสุขอาจจะเป็นให้ความรู้เกี่ยวกับ ขยะว่าขยะประเภทนี้มันจะเป็นอันตรายยังไงหรือว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้
ดิฉันก็คือว่า
อ่าฉันต้องลงลึกในพื้นที่ของตนเอง หรือคนในชุมชนน่ะต้องเข้ามาชิดใกล้หรือว่าคุยกันว่าเออเฮานี่อ่าบกพร่องในหนึ่งอ่าน้ำไหลที่ตรง
อยากให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ล่ะค่ะไปไปไปประเมินเมืองว่าสามหนองหมู่สี่ตำบลบัวตูมนี่สิมีความพร้อมส่ำใดสิสะอาดส่ำใด พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ตู้เย็นหน้าบ้านครบค่ะ
ที่บ่ค่อยให้ความร่วมมือก็สิมีนะครับ มันก็ต้องได้เอาผู้นำแหน่หัวหน้าแหน่ลงไปคุยช่วยกันนะครับ
นี่เราต้องเข้าไป ใกล้ชิดให้มากที่สุดเด้อครับ